การจราจรมันติดขัดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรียบร้อยค่ะที่รัก
พี่
ความร่วมมือด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นะคะใครที่มารับอาหารกรุณาออก
เข้าแถวเรียบร้อยนะครับเข้าแถวเรียบร้อยนะครับ
เราก็ยังแป๊บ
ครับนายกสมาคม เดินกินไประวังรถด้วยนะครับนะท่านต้องมองรถด้วยนะครับ
รับบริจาคนะคะ
มันไปบอกแต่ว่า
ท่านใดอยากร่วมลงบุญกับเรานะคะก็สามารถที่จะ
ต้องบัวขอถ่ายด้วย
ใส่กล่องรับบริจาคกับเราได้
บัวขอ
นะครับสำหรับท่านที่กำลังทานแล้วก็ดูรถด้วยนะครับ
ท่านได้รับไปพร้อมๆกันเช่นเดียวกัน ด้วยนะคะ เดินเข้าเดินได้เลยค่ะคุณ
ตอนนี้นะครับของ แล้ว หมดแล้วนะครับให้ท่านเคลียร์ของออกเลยนะครับทีม ท่านที่กำลังรับของอยู่นะครับดูรถด้วยนะครับการสัญจรจราจรดูรถ ครับรถ ยังจราจรเนี่ยยังสัญจรตามปกตินะครับระวังรถด้วยนะครับ
ป้ายวัดสะเกตเลยค่ะ
รถเรายังนะครับสัญจรอยู่นะครับยังสัญจรอยู่นะครับตรงนี้ระวังด้วยครับระวังรถนะครับรถยัง
ที่มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรา
มาแล้วออกมาแล้วนะครับรถยนต์มานะครับระวังรถด้วยครับระวังรถด้วยครับ ครับระวังรถด้วยนะครับเดินข้ามถนนระวังรถแบบนี้เรามาทำโรงบุญ5 ธันวานะครับนะแบ่งทางกันนะครับระวังรถด้วยเอาลงเลยเอาลงเลยหมดเลยขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ลงหมดเลยลงหมดเลย เอาวรณีเฉลิมนะครับนะแล้วก็ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ เรายังไม่ได้ปิดนะครับนะดูถนนด้วยครับ
ดูรถได้ไหมคะ
ครับนะถ้าทานอิ่มนะครับเราก็มีความสุขนะครับนะถ้าทานไม่อิ่มมาเอา ออกรถขับรถนะครับระวังด้วยนะครับ นะอย่าให้หล่นนะครับอย่าให้หล่น นะครับ
ที่นำซีอิ๊วตาเสือมาม่าคัพมาแจกนะคะขอบคุณร้านข้าวแกงป้าน้ำยาขนมไข่นกข้าวสารตลอดจนถึงสนับสนุนนะคะเงินในการจัดงานโรงบุญ5 ธันวา ขอบคุณงานแนะแนวโรงเรียนเฉลิมรุ่นม.2 รุ่นสุดท้ายนะคะนำข้าวไข่เจียวมาขอบคุณศิษย์เก่าสถานีตำรวจภูธรภาค 9นำข้าวเหนียวหมูปิ้งมานะคะขอบคุณคุณสมศักดิ์ศรีวัฒนา นำข้าวเหนียวไก่ข้าวเหนียวหมูและน้ำดื่มมาร่วมโรงบุญ5 ธันวานะคะขอบคุณพี่
ครับรวมถึงนะครับในส่วนของร้านไมโครอิเล็กทรอนิกส์นะครับสงขลาร้านเลน MNF นะครับสงขลาร้านข้าว
บาทคนละ2 บาทนะคะ
ครับเพื่อกิจกรรมของเรานะครับโรงบุญ 5 ธันวานะครับ
ใช่ค่ะ ปีนี้ปีที่15แล้วนะคะน้องวิทย์
ใช่ครับเราทำ
ทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมกันทำให้โรงบุญ5 ธันวาของเรา เสร็จสมบูรณ์นะคะเรียบพร้อมไปด้วยอาหาร
ใช่ครับนะเรียกว่า
วันนี้เราเปิดโรงบุญ 5 ธันวานะคะ
เปิด
ถวาย ทำความดีเพื่อพ่อค่ะ แล้วก็เรามีอาหารหลากหลายนะคะ แล้วก็
คุณกายเทพนะครับน้องนาดารออยู่นะครับคุณกายเทพ
หลายๆองค์กรที่มาร่วมกันนะคะ โรงเรียนวรนารีเฉลิมของและสมาคมศิษย์เก่าเครือข่ายผู้ปกครองและครูโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาแล้วก็สโมสรไลออนสโมสรโรตารี่
ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ขนมโคยังไม่หมดนะครับยังมีอีกนะครับขนมเอามาแล้วนะครับ
และทุกภาคส่วนนะคะทั้ ง นักธุรกิจแล้วก็หน่วยราชการนะคะมาร่วมมือกันจัด
ช่วยดูแลเรื่องความสะอาดให้เราด้วยนะคะ
ถวายเพื่อพ่อหลวงของเราค่ะ
ช่วยดูแลเรื่องความสะอาดให้เราด้วยขอบคุณม
ครับเราแจกทั้งวันไหม
ทำของมาเยอะค่ะ น่าจะประมาณครึ่งวันก็หมดแล้วนะคะ
ก็ยังมีอยู่
ของพี่ผัดหมี่มา 80 กิโลชั่วโมงเดียวหมดค่ะ